หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ครับผมวันนี้นะครับช่องรถมือสองสุโขทัยนะครับมีรถ Isuzu Dragoneye นะครับปี สี่สิบสี่ นะครับเป็นรถ สี่ ประตูนะครับกระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power นะครับผมคันนี้เป็นตัว เอส แอล เอ็กซ์ นะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย เทอร์โบนะครับตัวประหยัดน้ำมันนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับมังกรทองนะครับขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดนะครับผม ดูทรงรถนะครับโดยรวมรอบคันนะครับทรงสวยๆนะครับคันนี้เป็น สี่ ประตูนะครับอ่าสี่ประตูนะครับข้างหลังถอดออกได้นะครับแคลิบอยนะครับผมหากพี่ๆบางคนจะไปใช้งาน บรรทุกมากหรือว่าไม่ชอบก็ถอดออกได้นะครับอพอดีมันติดมากับรถนะครับก็ต้องติดไปแบบนี้นะครับโอเคครับผม เดี๋ยวดูทรงสวยๆนะครับคันนี้มือท้ายเป็นมือเปิดกลางนะครับผม น่าใช้นะครับผมคันนี้ เขาใช้ได้อเนกประสงค์นะครับ คนเฒ่าคนแก่นะครับหรือว่าคุณพระคุณเจ้านะครับน่าใช้มากเหมาะสมนะครับหรือว่าพี่ๆนะครับเอาไปไล่ไปนาไปจ่ายตลาดนะครับคันนี้ขึ้นลงสะดวกเลย ทรงสวยๆนะครับสีสัน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราดูตัวรถใกล้ๆกันนิดนึงนะครับผมอ่า ใกล้ๆนะครับผม สีสันก็พอได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราดูภายในกันนิดนึงนะครับผม ภายในนะครับผม อ่าภายในนะครับไล่ไปตั้งแต่แผงประตูฝั่งขวานะครับผม เรื่อยๆนะครับผม แผงประตูฝั่งขวานะครับมีสี่ประตูเนาะเปิดให้ครบทุกบานนะครับผมแผงประตูฝั่งขวาสวยทั้งสองข้างนะครับผม โอเคครับผม อ่าเดี๋ยวเราไล่ดูด้านซ้ายนิดนึงครับ แผงประตูด้านซ้ายก็สภาพสวยนะครับอ่าอยู่ในสภาพที่ ใช้ได้นะครับผมโอเคครับผม อ่าเดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆนะครับผมรายละเอียดเยอะนิดนึงนะครับสี่ประตู แผงคอนโซลนะครับไม่แตกไม่หักนะครับผมโอเคสวยงามครับหน้าปัดเรือนไม้อะไรใช้ได้ทุกจุดนะครับผม โอเคครับผมอ่า โอเคเดี๋ยวเราดูเบาะนิดนึงนะครับเบาะฝั่งคนขับนะครับอ่าเป็นเบาะผ้านะครับเป็นกำมะหยี่นะครับอ่าอยู่ในสภาพก็ยังดูดีอยู่นะครับไม่ฉีกไม่ขาดนะครับมีเปื้อนนะครับอ่าตามการใช้งานบ้างนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมก็ค่อยๆใช้น้ำยาเช็ดไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าดูกันชัดๆนิดนึงเนาะ โอเคมีเปื้อนนิดหน่อยนะครับตามสภาพการใช้งานแต่ภายในสะอาดนะครับกลิ่นไม่อับนะครับคันนี้กลิ่นอ่าโอเคเลยนะครับผมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ น่านั่งน่าใช้นะครับคันนี้ อ่าผ้าหลังคาอะไรโอเคนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราเอ่อดูช่วงล่างกันนิดนึงนะครับผมดูเชสซีช่วงล่างกันนิดนึงนะครับ เชสซีช่วงล่างนะครับเชสซีสวยนะครับผม อ่าไม่ผุนะครับไม่ผุไม่ดามครับผมโอเคครับผม อ่าหมายเลขคมชัดนะครับ อ่า ยางดีสี่เส้นนะครับผมคันนี้โอเค เราดูเฟืองท้ายกันนิดนึงนะครับเฟืองท้ายแห้งๆนะครับไม่หยดไม่เยิ้มนะครับผมยางอะไรมีให้ครบนะครับผม อ่าคันนี้เดี๋ยวเปิดดูด้านในนิดนึงเนาะครับผมอ่าด้านในก็ กว้างอยู่นะครับใช้บรรทุกของได้อยู่นะครับอันนี้ผมก็บรรทุกเบาะอีกคันนึงมานะครับผม เอ่อจะไปที่ร้านเย็บตะเข็บนิดนึงนะครับอีกคันนึงอ่าตะเข็บแตกตรงนิดนึงนะครับผมแต่ไม่ขาดนะครับเดี๋ยวต้องให้ช่างจัดการให้นะครับให้สวยๆแบบฝั่งนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวมารีวิวรถก่อนเนาะเดี๋ยวก็จะไปทำงานกันต่อนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราเอ่อสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับ เครื่องสตาร์ทติดนิ่มนะครับผมโอเค อ่าเดี๋ยวเราดู เข้ามาภายในนิดนึงนะครับผม อ่าคันนี้นะครับ ฟังเสียงนะครับผม อ่า อ่าวิทยุนะครับผม อ่าวิทยุ ฟังเอ่อเสียงโอเคนะครับผมฟังแฟลชไดรฟ์ได้นะครับผมเสียงใช้ได้นะครับแอร์เย็นนะครับผม อ่าแอร์เย็นใช้ได้ครับผมอ่าเดี๋ยวปิดวิทยุนิดนึงเนาะ ครับผม อ่าปิดนิดนึง <laughs> ครับผมอ่าเราไม่ถอดแฟลชไดรฟ์นะครับเดี๋ยวฟังต่อโอเคครับผม อ่าเสียงเงียบแล้วครับผมเดี๋ยวเราดูกระจกนิดนึงนะครับอ่าฝั่งด้านซ้ายก่อนนะครับผม อ่าด้านซ้ายนะครับ ขึ้นลงสะดวกนะครับผมเมื่อกี้ขับรถมานะครับก็ไม่ได้ test ให้หมดทั้งสี่บานนะครับผมอ่าคันนี้ก็ขึ้นลงสะดวกอยู่นะครับผม โอเคครับผม ดูฝั่งขวานะครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับผมอ่า ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวดูฝั่งด้านหลังนิดนึงนะครับผม โอเคครับผม อ่าใช้งานได้อยู่นะครับผม อ่าโอเค ครับผมอ่าเดี๋ยวเราดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับผม ห้องเครื่องครับ <coughs> ดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับผม ห้องเครื่องครับผม ห้องเครื่องครับเสียงเครื่องนะครับเดินเรียบดีนะครับผม อ่าโอเคครับ โอเคเดี๋ยวเราดูตามซอกตามมุมนิดนึงนะครับผม ซอกตามมุมนะครับผม โอเคครับผม ซอกตามมุมนะครับผม โอเคครับผม โอเค โออ่า เครื่องไม่ไอไม่พ่นนะครับผมโอเค ครับนี้มี จี พี อาร์ สองลูกเลยนะครับผมเครื่อง สองพันห้านะครับผม เดี๋ยวไปทดลองขับให้ดูนะครับผมผมเป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมกันนะครับ ครับผมทดสอบนะครับการขับขี่นะครับ Isuzu Dragoneye นะครับ ปี สี่สี่ นะครับผมตัวนี้เป็น เอส แอล เอ็กซ์ นะครับกระจกไฟฟ้าพวงมาลัย Power นะครับคันนี้เป็น สี่ ประตูนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราดูนะครับหน้าปัดเรือนไมล์กันนิดนึงนะครับผมหน้าปัดเรือนไมล์วัดรอบอะไรใช้ได้ปกตินะครับผม โอเคครับเดี๋ยวก็เทสไปเรื่อยๆนะครับผม ดูวิสัยทัศน์นะครับแล้วก็ฟังเสียงเฟืองท้ายนะครับเฟืองเกียร์นะครับผม ไม่มีหลุดไม่มีหอนนะครับผมภายในนั่งสบายนะครับวิสัยทัศน์ดีนะครับค่อนข้างกว้างครับแล้วก็แอร์เย็นนะครับผมคันนี้แอร์เย็นใช้ได้เลยนะครับผม อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราเช็คศูนย์กันนิดนึงนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมตั้งให้ตรงนิดนึงนะครับ รถเยอะนะครับผมอ่าศูนย์ก็ถือว่าโอเคนะครับผม อ่าถือว่าโอเคนะครับอยู่ในระดับที่โอเคนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราฟังเสียงนะครับอ่า เทปนะครับผม อ่า เทปติดให้ใหม่นะครับผมเครื่องเล่นนะครับใช้แฟลชไดรฟ์นะครับ สองร้อยเพลงสามร้อยเพลงได้นะครับผม อ่าดังดีครับผม ใช้ได้ครับผมอ่ามีเพลงฟังนะครับแอร์เย็นนะครับผมคันนี้แอร์เย็นเลย อ่าโอเคครับผม อ่าโอเคครับหลังจากที่ได้ลองทางตรงนะครับเราก็มาลงมาลองนะครับทางคดเคี้ยวกันนิดนึงนะครับผม อ่าลองทางตรงก็มาลองทางโค้งบ้างนะครับผม โอเคครับผม ทางโค้งดีครับรถเกาะถนนได้ดีครับผมอัตราเร่งก็ดีนะครับ อ่า ก็ทางโค้งผมก็ใช้เกียร์ต่ำมานิดนึงนะครับก็เกาะถนนดีครับผม อ่าเชนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม หนึบแน่นครับทางโค้งใช้ได้ดีเลยครับผม อ่าอัตราเร่งดีนะครับคันนี้ ใช้ได้ครับผมอ่ามีกระป๋องสเปรย์มาแล้วครับผม อ่าเป็นพวกน้ำยาโซเน็กนะครับผม โอเคครับอัตราเร่งดีใช้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวสรุปให้ฟังโดยรวมครับผม ครับผมหลังจากที่ได้ทดลองขับนะครับรถ Isuzu Dragoneye นะครับ ปี สี่สี่ เอส แอล เอ็กซ์ กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย Power นะครับคันนี้เป็นโฉมสี่ประตูนะครับผมอ่าเป็นรถอเนกประสงค์นะครับใช้ได้หลายประเภทนะครับผมเอ่อพี่ๆก็จะไปลากของก็ได้นะครับสามารถถอดแคลิบอยก็ถอดได้นะครับผมหรือว่าจะใส่ไว้เก็บเข้าของสัมภาระก็ได้นะครับขึ้นลงสะดวกนะครับอ่าเป็นท่านผู้ใหญ่หรือว่าเป็นคุณพระคุณเจ้านะครับผมคันนี้ขอแนะนำเลยนะครับน่าใช้นะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับประหยัดน้ำมันสุดๆเลย Isuzu นะครับอะไหล่ไม่แพงนะครับรถน่าใช้ครับรูปทรงสวยงามนะครับสีสัน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคีนคีนเลยน่าใช้ครับผมทรงสวยๆครับคันนี้ หายากอยู่นะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ตัว สี่ ประตูนะครับ ส่วนมากก็จะมี สองพันแปดร้อย หรือว่า สามพัน นะครับ ตัวนี้เป็น สองพันห้าร้อย นะครับ ตัวประหยัดน้ำมันนะครับ น่าใช้ครับผม คันนี้เป็นปั๊มสายนะครับ ไม่จุกจิกนะครับถ้าเป็นปั๊มไฟฟ้าเนี่ย เรื่องการซ่อมนี้ก็ยุ่งยากนิดนึงนะครับอาจจะมีปัญหารวนหรือว่าเกเรนิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้เป็นปั๊มสายนะครับ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย สวยๆ clean ๆเลยนะครับผม เดี๋ยวขอเปิดราคานะครับ ให้พี่ๆไปใช้งานกันนะครับผม ประหยัดน้ำมันนะครับผม คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หากพี่ๆสนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม เจ็ด เก้า สอง เจ็ด แปด ห้า นะครับผม หากไม่อยากพลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของช่องรถมือสองสุโขทัยนะครับ ให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องรถมือสองสุโขทัย วันนี้สวัสดีครับ